สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง หัวหน้าเยง Channel นะคะ คลิปนี้นะคะ หัวหน้าเยงเนี่ยนะคะ จะมา unbox แกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมเดนะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะคุณผู้ชมมันก็คือ กระเป๋านักเรียนใหม่นะคะ ของหัวหน้าเองนั่นเองนะคะคุณ หน้าเองเนี่ยนะคะเพิ่งสั่งกระเป๋านักเรียนใหม่มาสดๆร้อนๆเลยนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้นะคะหัวหน้าเองเนี่ยนะคะเลยจะมา รีวิว กระเป๋านักเรียนใหม่กันนั่นเองนะคะคุณผู้ชม นะคะ คลิปนี้หัวหน้าเองเนี่ยนะคะจะมารีวิวกระเป๋านักเรียนใหม่ ใหม่นั่นเองนะโอ้ หัวหน้าเอง นี่นะคะเป็นกระเป๋านักเรียนนะคะที่ได้ เองสั่งมาใหม่นะคะ นะ นี่นะคะคือได้เองเนี่ยนะคะ สั่งมาจากแอปส้มนะคะ นะ ก็คือสั่งทาง Shopee นั่นเองนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือได้สั่งจากกทมกรุงเทพนะคะ ของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยนะ มาจาก SP Express นะคะ SP Express นะคะ นี่นะคะ SP Express นะคะ มาแกะกันเลยดีกว่ามาบล็อกแกะกันเลยดีกว่าทุกคน มาใส่กล่องมาให้อย่างดีเลยนะลุง นี่คุณผู้ชมแกะออกมาแล้วนะคะแบบนี้ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าใหม่นะคะ ที่อยู่ในเนี่ยนะคะ จะใช้เอา ที่นายจะใช้ตอนม.4 นั่นเองนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ เป็นกระเป๋านักเรียนใหม่ม.4 นะคะ เนาะ เป็นกระเป๋านักเรียนใหม่ม.4 นั่นเองนะคะ เนาะ เนี่ยเดี๋ยวได้ นี่ เป็นกระเป๋าใบใหญ่นะเป็นใบใหญ่แบบนี้นะ นี่ก็จะเป็นใบแบบนี้นะคะทุกคน เป็นสีชมพูนะคะผู้ชมนี่ นะคะ แล้วก็ นะคะ ก็จะมีเป็นซิปนะคะนี่เนาะ เป็นซิปข้างๆนี่นะคะ มันก็จะมีเป็นซิปนะคะ ข้างในก็จะเป็นซิปนะคะ แบบนี้นะคะ ข้างในมันจะเป็นซิปนะคะ แบบนี้นะนี่จุได้เยอะมากผู้ชมดู นี่นะ นี่มันจะเป็นแบบซิปแบบนี้นะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นช่องข้างในนะ เป็นช่องข้างในแบบนี้นะคะ นะคะแล้วก็จะมี เป็นเป้ข้างหน้าตรงนี้นะทุกคนก็จะมีเป็น ที่ใส่ช่องข้างๆนะคะเป็นแบบนี้นะสองข้างนะคะ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้ก็จะมีเป็นซิปข้างหน้านะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ แบบนี้นะ นี่ นะคะ มันจะเป็นซิปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นการสะพายข้างหลังนะ แล้วก็จะมีเป็น ที่ใส่ข้างหลังแบบนี้นะทุกคน ที่ใส่ข้างหลังนะคะแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นที่อย่างเงี้ย